โครงการศึกษาดูงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่นที่ สาม เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดโครงการศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้นำชุมชน เยาวชนและประชาชนในเขตจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่นที่ สาม ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ มีนาคม
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.